สวัสดีครับ เพื่อนๆเห็น กิ่งยางกิ่งนี้ไหมครับต้นยางต้นเนี้ยเนี่ย มันเกิดจากตอนะครับที่ผมเพิ่งตัดไปนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับมันเกิดจากตอตอเก่าอ่ะแล้วมันเกิดงอกขึ้นมาใหม่ครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นจะเป็น กิ่งยางพันธุ์หรือมันจะเป็นกิ่งยางยางป่ายางตอนะครับ เนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าคันไม้คันมือนะครับอยากอยากจะลองตอนนะครับ ไม่รู้ว่าต้นยางเนี่ยเขาตอนกันได้ไหมรู้ได้ว่ามันติดตานะครับ ติดตาได้ทาบกิ่งได้ อะไรเงี้ยแต่ผมอยากรู้ว่ามันตอนได้ไหมเนี่ยครับ วันนี้ผมก็เลยเนี่ย เดี๋ยวจะลองตอนนะครับโดยการจะควั่นทิ้งไว้ก่อน อันไหนที่มันออกยากออกเย็นนะครับเดี๋ยวควั่นทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งหรือไม่ก็เดือนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยมาห่อกันเดี๋ยววันนี้ตอนแล้วขูดเยื่อเจริญก่อนโอเคครับ โดยต้นเก่าตอเก่านะครับเขาอ้างว่ามันเป็นหกศูนย์ศูนย์ครับแต่พอตัดไปจริงๆแล้วมันไม่ออกหรอกมันเหมือนจะเป็นยางป่ายางอะไรไม่รู้ ถ้าเป็นตอยางป่าก็จริงเดี๋ยวผมจะลองตอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา ตอนตอนทิ้งไว้ใส่ถุงชำแล้วเดี๋ยวเอาตาเอาตากิ่งยางที่ว่าต้นพันธุ์นะครับใหญ่ๆน้ำยางออกดีๆแล้วลองมา ติดตากันดูนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เรา ควันทิ้งไว้ก่อน นะครับ อะไรที่มันออกยากๆมันต้องลอง นี่น้ำยางพุ่งปี๊ดเลย เดี๋ยวควันทิ้งไว้สักสองอาทิตย์นะครับ นี่นะอาชีพเก่าผมครับ ตอนต้นไม้ขาย แต่ไม่รู้ว่ายางมันตอนได้ไหมก็เลยอยากลองครับ นี่ครับเปลือกยางก็นิ่มนะครับออกง่ายร่อนง่ายนะครับเห็นไหม นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอเคนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวควันทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ผมดูแล้วไม่น่าจะมีเยื่อเจริญอะไรสักอย่าง เดี๋ยวควันทิ้งไว้แบบนี้นะครับเนี่ย สักอาทิตย์หนึ่งรอให้แผลมันแห้งครับเดี๋ยวเราค่อยมาหุ้มกัน อ่าโอเคเดี๋ยวฝากติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วย นี่ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะครับ ใช้เป็นมีเดียก็ได้นะครับเป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะแช่น้ำไว้นะถ้าเป็นขุยมะพร้าวเพื่อไม่ให้มันเค็ม เดี๋ยวเวลามา ห่อต้นไม้จริงๆนะมันจะเกิดเน่านะครับก่อนก็ง่ายๆนะผมผมใช้มีเดียครับเพราะว่า ผมมีอยู่แล้วแล้วผมใช้เพาะต้นไม้ประจำนะครับมีเดียก็ข้อดีของเขาคือจะปลอดเชื้อนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนก็แร่ธาตุในนี้ด้วยนะครับทำให้ เวลาตอนแล้วค่อนข้างที่จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ติด เนี่ยแล้วก็มีมีดเดี๋ยวเรา ก็เนี่ยครับจะปาดแบบนี้ก็ได้ปาดแบบนี้ก็ได้แต่ผมถนัดแบบนี้นะครับ นี่ปาดเลยนะ อ่า แล้วก็หุ้มนะครับใช้เชือกฟางหุ้มนะ หุ้มให้รอบต้นเลยนะครับ นี่ครับหุ้มให้รอบต้น นี่ครับ ผมคิดว่าหุ้มทิ้งไว้นะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งมันก็จะช้าหน่อยครับผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน ยี่สิบวันครับ จะแทงราก เราค่อย อ่านี่ครับเรียบร้อยแล้ว ดูใกล้ๆครับ โอเคนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็มัดให้แน่นพอสมควรนะครับเนี่ย ใช้มีเดียมัดนะครับเป็นดินปลอดเชื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับประมาณ ยี่สิบวันนะครับจะรอดไม่รอดนะครับจะเน่าไม่เน่าเพราะถ้ายี่สิบวันไม่ออกผมก็คิดว่า ไม่น่าจะออกแล้วครับเดี๋ยวเราคอยสักอาทิตย์หนึ่งครับเราคอยมาเช็คนะครับว่าดินที่เราเพาะเนี่ยมันแห้งไหมแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ นี่นะครับ คอยดูนะครับว่าจะติดไหม แต่ดูรูปทรงครับ ยางตอต้นนี้นะครับมันโตเร็วมากนะครับเนี่ย นี่แค่สี่เดือนนะครับเนี่ย เกินสองเมตรไปแล้วนะครับ ผมว่ามีลุ้นนะครับโอเคเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับเพื่อน